ประวัติความเป็นมาของศาสนาซิกข์นะคะ ศาสนาซิกข์เป็นศาสนาประเภทเทวนิยม คือเชื่อว่าพระเจ้าสร้างโลกมีอำนาจยิ่งใหญ่และมีองค์เดียว จึงนับว่าเป็นศาสนา ประเภท เอกนิยม และเป็นศาสนาที่มีอายุน้อยที่สุดในศาสนาของโลกทั้ง11ศาสนา คำว่าซิกข์เป็นภาษาปัญจาบ แปลว่าผู้ศึกษาหรือศิษย์ คือชาวซิกข์ทุกคนเป็นศิษย์ของคุรุหรือครู มีด้วยกันทั้ง10องค์ มีคุรุนานักเป็นองค์แรก คุรุโควินทสิงห์เป็นองค์สุดท้าย ชาวซิกข์ทุกคนต้องทำพิธีปาหุน คือพิธีล้างบาป เมื่อเสร็จพิธีแล้วก็จะรับเอากะ คือสิ่งที่เริ่มต้นด้วยอักษรก5ประการ ดังต่อไปนี้ 1. เกศ คือการไว้ผมยาวโดยไม่ตัดเลย 2. กังสา คือหวีขนาดเล็ก 3. กะฉา คือกางเกงขาสั้น 4. กรา คือกำไลมือทำด้วยเหล็ก 5. กิรปาน คือดาบ ผู้ที่ทำพิธีปาหุน แล้วจะได้นามว่าสิงห์ แปลว่าสิงโต หรือราชสีห์ ต่อท้ายเหมือนกันทุกคน ถือว่าผ่านความเป็นสมบัติของพระเจ้าแล้ว ถ้าเป็นหญิงจะมีคำว่ากอ ต่อท้ายชื่อ การทำพิธีล้างบาปและอักษร5กอ เพื่อเป็นชาวซิกข์โดยสมบูรณ์นั้น มีขึ้นในภายหลัง คือ ในสมัยของคุรุโควินทสิงห์ ซึ่งเป็นศาสดาองค์สุดท้ายของศาสนาซิกข์ ศาสนาซิกข์เป็นศาสนาของชาวอินเดีย แคว้นปัญจาบ และบริเวณใกล้เคียง ทุกคนที่นับถือซิกข์ถือว่าเป็นพวกเดียวกัน เป็นพี่น้องกันโดยศาสนา และขนบธรรมเนียมประเพณี ชาวซิกข์นิยมเรียกพระเจ้าว่าพระนาม โดยมีคำสรรเสริญ พระพุทธคุณของพระเจ้าว่าเป็นผู้ฉลาด มีพระกรุณา มีพระหฤทัย เผื่อแผ่ พิธีกรรมการโพกศีรษะในคุรุดวารา นามว่า ดัตตาบันดี สำหรับเด็กชายซิกข์อายุระหว่าง 9-13 ปี ซึ่งจัดโดยครอบครัวของตน เพื่อแสดงว่าบุตรของตนพร้อมที่จะโพกศีรษะ และเดินสายธรรมด้วยความรับผิดชอบ และครอบครัวจะอยู่เคียงข้างเขา และนี่คือรูปแบบการโพกหัวรูปแบบต่างๆค่ะ
ศาสดาหรือคุรุแห่งศาสนาซิกข์มี10ท่าน ต่อจากนั้นศาสดาองค์ที่10ได้ประกาศให้ถือพระคัมภีร์เป็นศาสดาแทน และไม่มีการแต่งตั้งศาสดาอีกต่อไป ศาสดาทั้งหมด10ท่านได้แก่ คุรุนานัก คุรุอังคัส คุรุอมรธาตุ คุรุรามดาษ คุรุอรชุน คุรุหริโควิน คุรุหริไร คุรุหริกิสัน คุรุเตคะพะหุทู และคุรุโควินทนาสิงห์ คัมภีร์ของศาสนาซิกข์เรียกว่าคันธสาหิบ แปลว่าพระคัมภีร์ ส่วนใหญ่บรรจุคำสวดมนต์สรรเสริญพระเจ้า มีพระเจ้าเพียงองค์เดียวคือ สัจจะ พระผู้สร้าง พระองค์ปราศจากความกลัว ความเคียดแค้น เป็นอมฤตไม่เกิด มีขึ้นด้วยพระองค์เอง เป็นผู้ยิ่งใหญ่ ทรงโอบอ้อมอารี พระเป็นผู้สัจจะจะมีอยู่แล้ว คัมภีร์คันธสาหิบแบ่งออกเป็นสองเล่มดังนี้ 1. อาทิครัน แปลว่า คัมภีร์แรก 2. ทสมครัน แปลว่า คัมภีร์ของศาสดาองค์ที่10 หลักธรรม คุรุนานัก ปฐมศาสดาของศาสนาซิกข์ ได้ประพันธ์บทสวดยับยี ซึ่งเป็นบทแรกในคัมภีร์ของคันธสาหิบ แสดงถึงการที่บุคคลจะก้าวไปสู่สุขอันเป็นนิรันดร์หรือนิวราน มีอยู่5ขั้นดังนี้ 1. ธรรมขันธ์ 2. อาคิอาขันธ์ 3. สอนมขันธ์ 4. กรรมขันธ์ และ 5. สัจจขันธ์ วิธีปฏิบัติเพื่อสร้างจิตอัธยาศัย เพื่อให้บรรลุสัจธรรมชั้นสูงสุด นั้นคือการสวดมนต์ การสวดเพลงสรรเสริญพระนาม กับการฟังพระธรรม ดังข้อความในคัมภีร์ที่ว่า โดยการฟังพระธรรมบุคคลย่อมเป็นประหนึ่งพระศิวะหรือพระพรหม โดยการฟังพระนามบุคคลย่อมบรรลุสัจจะ ความสันโดษ และทิพปัญญา นิกายของศาสนาซิกข์ที่สำคัญมีอยู่สองนิกายคือ นิกายขานสา หรือนิกายสิงห์ ได้แก่นิกายที่ถือการไว้ผมยาวและหนวดยาว 2. นิกายหัสธารี หรือนักปัตที ได้แก่นิกายที่โกนหนวดเกลี้ยงเกลา
พิธีกรรมในศาสนาซิกข์มีสองพิธีกรรมที่สำคัญคือ 1. พิธีกรรมระลึกถึงพระกรดาบุรุษ โดยการตื่น แต่ก่อนรุ่งสาง อาบน้ำชำระร่างกายแล้วเข้าสมาธิเพื่อทบทวนปฏิบัติตามเทวโองการของพระองค์ในแต่ละวัน วันละ3เวลา เช้า เย็น และกลางคืน 2. พิธีกรรมฉลองวันคล้ายวันประสูติ วันสถาปนาศาสนา และวันมรณภาพของศาสดาทั้ง 10 องค์ ปัจจุบันศาสนาซิกข์นิยมสัญลักษณ์คือรูปดาบไขว้และมีดาบสองคม หรือพระขรรค์อยู่ตรงกลางแล้วมีวงกลมกับพระขรรค์นั้นอีกต่อหนึ่ง วงกลมนั้นมิได้เป็นรูปจักรแต่เป็นเส้นวงกลมธรรมดา นอกจากนี้แล้วยังมีรูปกาน้ำและดาบซึ่งหมายถึงการรับใช้และพลัง รวมทั้งอักษรกทั้ง 5 ด้วย สรุปคือ 1. ศาสนาซิกข์เป็นศาสนาประเภทเอกเทวนิยม 2. เชื่อว่าโลกนี้ไม่เป็นจริงไม่ใช่มายา 3. คนมีความยิ่งใหญ่ในธรรมชาติของตนเองอยู่แล้ว 4. ซิกข์เชื่อกรรมว่าสามารถให้ผลทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ซิกข์เชื่อว่าวิญญาณเป็นอมตะ 6. จุดมุ่งหมายสูงสุดคือการพ้นจากความทุกข์ 7. ไม่สนับสนุนนักบวชและการปลีกตัวออกจากสังคม ต่อต้านการอาบน้ำล้างบาป การถือชั้น และการบูชารูปเคารพ